คือวันนี้อยากจะมารีวิวตัวแมสตัวนี้ แมสเกาหลี นะ เพราะว่า จริงๆแล้วก็ไม่คิดจะรีวิวหรอก แต่ว่าเบิร์นใช้มาตั้งนานแล้ว รู้สึกว่ามันดี เคยใช้ยี่ห้ออื่นแล้วมันแบบ มันมีฝุ่น แล้วก็มีกลิ่น ปัญหาคือว่าตัวเนี้ยมัน ข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่มีกลิ่น แล้วมันก็ไม่เป็นฝุ่น แล้วก็ไม่จาม คนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยใช้ได้เลย มันจะไม่จาม เพราะว่านี่ก็เป็นเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะ ใส่แล้วมันก็จะไม่กลิ่นเหม็นกลิ่นอ่ะ คือเคยใช้แมสแล้วเหม็นมากนั่นอันนั้นอ่ะพวกนั้นจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่รุ่นเนี้ยนะเขาเรียกอะไร KF94 แล้วทรงสวยดีนะ จะใส่ให้ดู นี่ ใส่พอดีหน้า สวยแล้วก็ดูแบบแฟชั่นเกาหลี สวยมากเลยค่ะ รีบไปตามกันนะ คลิกด้านล่างได้เลยค่ะ โอเคไปแล้วค่ะ